Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมช่วงนี้ทำอะไรก็เป็นเวทไปหมดนะครับ ผลพลอยได้มันมาจากจูจัสึไคเซ็นนะฮะ เอาเป็นว่าเป็นคอนเทนต์ขำๆแล้วกันเนาะ เพื่อนๆก็วันนี้ไม่ขึ้นไอเทมรูนพลังแฝงไว้ให้นะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะแรงขนาดไหนครับ โอเมนสายเวทนั่นเองครับผม เอ๊ะ โอ้มีดึงไม่โดนด้วย ไอเรามันก็อยากรู้ไง ไอเรามันก็อยากลอง อะไรที่ไม่เคยลองก็ต้องลอง
เราถูกโจมตี
เฮ้ย โอ้หน้าด้านๆเลยชาลอต โอ้โห ชา เครียดเลยกูจะเครียดเลย เออ ทีเราได้ first blood ไปแล้ว อย่างนี้ชนะแน่นอน ทีไม่ได้ first blood ชนะแน่นอนครับ บอกเลย ฝากไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ยแทงกูไม่หยุดเลย
ป้อมเลนมังกร
<laughs> ผมมาแล้วน้อง น้อง เอารถ ฟาด เอ้ยชนะได้ไงครับเนี่ย What ชนะได้ยังไงครับเนี่ยงงไหมว่าหลา นี่เป็นเวทด้วยนะเห็นไหมว่าสีม่วงๆไหมเวทนะครับ เอาเรื่อง โอ้ ก็ถือว่าขอทานเราชิ้นแรกก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น War Boost ด้วยก็เพิ่มในความเร็วในการโจมตีทั้งหลายแหล่นะครับ ขออนุญาตลงมาดักพุ่มนี้อิ เฮ้ยเพื่อน อุ้ยมันสลับโอ้โหมามอบ มาเสิร์ฟถึงที่ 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 มีเลื่อน map ไปดูอะไรก็ไม่รู้ กลัวคนอื่นจะมาไง ไปดีกว่าครับ มาเซิร์ฟถึงที่ครับที่ว่าออเดิร์ฟ
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดึงมาเลย มาแล้วพี่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่ทัน ถอยดีกว่าเพื่อน ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
กำลังถูกส่งออกไป
ไอ้นี่มันเร็วครับ อยู่ข้างกำแพงนี่ คือเข้าไปกำแพงก็เราก็ดึงบดได้ เอ๊ะไปดีกว่าไปอยู่กับคีราสองตัว ชิ้นแรกก็ยังคงเป็นทารอนอยู่นะครับ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวค่อยออกเวทใจเย็น ขอแบบมีเปอร์เซ็นต์เลือดนิดนึง ก็ความเร็วในการโจมตีนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะทำเกิน 150 อยู่แล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะออกเป็นดาบแซดด้วยนะครับ ไปยืมของโงกุลมาดาบแซดดาบแซด ซื้อโอ้โหคลิปเห็นปะ คลิปเห็นคลิปมาพอดีครับ งั้นถ้าเคลียร์ช้าไปไปดีกว่า ต้องรีบไปครับ ถ้าเคลียร์กลางคือแบบว่าแท็กทีมันก็รวยแหละ แต่ว่าป้อมจะแตกเอานะครับ ดาบแซดเอ้ ไอ้ภาพขอให้มีทารอนไว้หน่อยนะครับ ไม่งั้นผมคิดว่าน่าจะตีไม่เข้า
เราชนะได้นะ
แล้วก็ในเรื่องของความเร็วด้วยครับ เป็นคอนเทนต์ คอนโทรลและคอนเทลและคอนชัยอะไรแบบนี้ มาดิ คิดว่าเราจะสู้อย่างนั้นเหรอ สู้ดิครับ สู้ดิครับ เมื่อกี้ลังเลอยู่ จะเอาป้อมเหลือคนเด งั้นเอาคนก่อนแล้วค่อยเอาป้อม <laughs> ไอ้ยา มาไม่หยุด มาไม่ยั้ง non stop to fire off rail เอามีการเกิดการชุลมุนกระโดดช็อกครับ ลงมาสตันหนึ่งดอก มีตดหอมฉุย ตุยหอมฉน ตดหอมฉุยแล้วปาดหลังเข้าไปมีการชุบตัวเองเกิดขึ้นครับ สู้ ก็มาดิ ทางไหน ทางนี้ ทาง โอ้ ความเร็วนะตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 126 สปีดนะครับ ก็ถือว่า กลางๆ เพราะว่าผมอยากได้ถึงประมาณ 200 นะครับ มาเลยครับดาบแซด หลังจากดาบแซดเหรอ งั้น ขอเป็นสายแรงขึ้นนิดหนึ่งนะครับเนี่ยเพื่อนอาจจะบอกว่า เอ้ย ออกความเร็วอีกสักชิ้นหนึ่งผมขอลองออก damage ที่มันเป็นสายเวทด้วยนะครับ ก็คือตีเป็น3สีเลย true damage ด้วยกายภาพด้วย แล้วก็สายเวทด้วยนะครับสำหรับโอเมนสาย มาดิ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สามสี สับ 3 4เอานกกระจิบปริบปริบไปนะตอนนี้ เฮ้ย แล้วมากดชาหลอดได้เฉยเลยว่ะโอเมนสายเวท <laughs> เดี๋ยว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  เฮ้ย เกิดอาการนะตอนนี้ ตายยกทีมครับ สำหรับความเร็วในการเก็บ stack นะครับ อยู่ที่ 162 เนาะเวลาที่เห็นไหมดาบแซบมันจะมี 2 2 2 ขึ้นนะครับ มันก็จะลดไปตาม stack แต่ถ้าเร็วสุดนะตอนนี้ 162 speed นะครับ ยิ่ง level up ก็จะเพิ่มความเร็วขึ้นด้วยนะฮะ200เลยนะ200แล้ว เวล2 200แล้ว กู200%แล้วน้อง 200%แล้วไง เอาละ กลายเป็นโอเมนบ้าคลั่งแน่นอนครับ โดนแซ่โดนโซ่ โดนหมดแล้วตอนนี้ แล้ว skin นี้เดี๋ยวผมจะทำหน้าปกหน้าปกมันโรคจิตมากนะผมพูดจริง skin นี้หน้าปกมันโรคจิตมากนะครับ <laughs> อันอื่นมาดูแบบแนวเท่เป็น robot อันนี้เป็นแนวออกโรคจิตเลยเป็น skin epic ที่ ก็เฟี้ยวอยู่แต่มันโรคจิต เตะน้อง โอ้ my goodness ผมต้องไปกันใช่ไหมนี่ เอาแล้วมีการหนึ่งหนึ่งเกิดขึ้นโอ้ย เป็น2 รุ่มหนึ่งครับ ปู่ไฟยังรอด โดยการช่วยของเอราดอลแอสซิสเอราดอล แต่เอราดอลเป็นคนคิวปะวะ ไม่แน่ใจครับแต่วันนี้เราปิดหลังทอง หลังพาปิดทองหลังพาครับ พูดตรงๆก็คือ last shot นะครับพี่ คนเราก็ต้องมีเงินนะ มันก็ต้องหาตังค์ เราจะต้องรวยแล้วเราต้องมี damage ครับ แล้วแต่เราจริงๆผมคิดว่าน่าจะไปออกอย่างอื่นแทนไหมเปิดพวกมงกุฎ แต่มันออกเผามาแล้วก็ตามนั้นนะครับ <laughs> เมื่อออกมาแล้ว มันช่วยอะไร กากติโอ้ไม่น่ากากติเลยว่ะไม่น่ากากติเลยครับเอง โอเคสำหรับที่ต่อมานี่ก็คือเดียเดมนะครับมงกุฎจะได้ damage เวทเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเยอะประมาณไหนเดี๋ยวลองดู มันต้องลองปาดกันดูครับ มีเข้าอุ้ย มันไม่เราทันได้ยังไงครับเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนออกไปเล่นคนเดียวเลย เพื่อนออกไปเล่นเหงาๆเลย เลยถึงกันเวฟผมก็ไปช่วยไม่ได้ว่ะจริง ดึงไฮยาตุไม่โดนด้วยเมื่อกี้ เทกับคลิกก็ได้เอ้ยมีคลิก เอ้ สวัสดีครับผม เอ้อ้าว เฮ้เราเฮ้ยเราสามารถเคยเป็น true damage ได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้ผมตาฝาดปะวะ หรือเป็นของไฮยาเตะ เดี๋ยวขอลองใหม่เดี๋ยวขอลองใหม่ ต้องตอนที่มันคลั่งครับ ตอนที่มันคลั่ง ถ้าตอนตีธรรมดานะจะไม่ได้ โอเมนต้องคลั่งนะครับถึงไม่ true damage ไม่ติดคลีเว้ย ไม่เป็นไรครับ งงแหวงสายนี้เขาจะมันกดชาลอตได้ด้วยเลย อันนี้งงจริง แปลกๆรอตรงนี้เด้อ นี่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 พุ่มนี้พุ่มนี้พุ่มนี้ผมว่ามี ถ้าเราออกจอกเวทจะแรงไหม หรือว่าเราต้อง เฮ้ยตัวนี้ไม่เก่งจริงเว้ยเอ้ยใครก็ได้เลยคีร่าทีมาแพทนะฮะ
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
จริงก็เปล่าเราชนะได้จริงก็เปล่าเพื่อน คิดไม่ออกเลยชิ้นสุดท้าย นี่อโพคาลิปช่างมาละ คล้ายๆออมนิอาร์ม วิ มาดิ หลบกูหลบก่อน มาดิสวนสวนกูสวนกูสวนกูสวน เคียวอะไรมานานขนาดนั้นวะน่ะมารอบ ที่เคียวนานจริงอันนี้งงวิ อ้าว ไวไวมาก ใช่ครับใครได้ dark ชนะครับแต่ว่ามีโอกาสชนะสูงเฉยๆแพ้ก็มีครับได้ dark แพ้ก็มีน้อง วู้ ป้ากูป้า ล่วงไป2ทีมเราก็ล่วงไป2เหมือนกันครับ ยังไม่ตีโอเค สามารถดูเกราะได้นะครับเวลาที่เขาตีก็ดูเกราะเวทน่าจะง่ายสุดละ <laughs> เจอกูตีด้วยโพคาลิปนี้ มาอีกครั้งว่ะน้อง คราวนี้เพื่อนเรามาไงนี่อะไรเพื่อนเรามาไง คงเคี่ยวอะไรมานานเท่ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ย โอ้โหวายเลยพี่ เนิร์มาเถอะไอ้เดินอะไรก็ไม่รู้แล้วคือแผ่นนี้ไปใหญ่ใช่ไหม เดี๋ยวคือเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เนี่ยนะอะไรก็ไม่รู้ซิกแซกไปหมดเลย ขอแล้วกันนะครับผมครับ ไม่ได้เนาะเราไม่สามารถคลีเป็นสีขาวได้ผมว่าของไฮยาเตะอะไรก็ลองดูตั้งนานแล้ว ว่าแปลกใจอยู่ไอ้กูคีได้ด้วยหรือไม่ครับ หรือว่าได้วะ หรือมันอาจจะยังไม่ติดให้เราวะ แต่เท่าที่เล่นมาก็ไม่เคยเห็นโอเมนคลีนะจริงโอเมนคลีสีขาวถึงแม้ว่าเราจะใส่เป็น อเวกมาที่มัน 5% อะอัตราคริติคอลเดี๋ยวก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เอาละคอสเลเยอร์ครึ่งหลอดแบบนี้ครับแล้วมีคนโล อยู่ข้างในก็คือป่าครับอยู่ข้างในก็ ไอ้เชี่ยจูกู โอ้โหจุกรู ดึง ไม่ไหวแล้ว โอ้โหจุกรู กูโดนจุก กูนึกว่าเล่นดบโดแล้วไม่จุกกู เอื้อ อาเฮือภาพเดิมๆ เฮ้ยแต่นะ เฮ้ยแต่แรงนะเอาดี แต่แลกมาด้วยกับความที่เราบางมากนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเมนสายเวท speed 200% นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเลือก damage เราไปถึง 90,000 เลยนะครับเกือบแสนสำหรับวันนี้ลาตัวเอ้ยขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผม